สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวชิรยา พีภูเก็ต ชื่อเล่นชื่อน้องข้าวฟ่างค่ะ วันนี้เราจะมาทบทวนค่ะ บทที่ 4 ตามหาค่ะ รู้จักคำนำเรื่อง คออคอ ผออูกอผูก ลออานอลาน ออยออย ไม้โทอ้อย ดอเออนอเดิน ลอเอนอเลน ไม้เอกเล่น นออำนำ ไม้โทน้ำ เล่นน้ำ ลออำลำ ทออารอทาน ลำธาร กรออะกระ ดออึงอดึง กระดึง กรออะกะ พรออัวนอพรวน กระพรวน ที่ และแต่ตาม หาย ดังอยู่เวลา ทันที โป๊กเป๊กกรุงกริ๋ง ตามหา ภูผาหาอ้อยไปให้ใบโบกใบบัว แต่ลูกช้างไม่อยู่ที่ลาน ภูผาเดินหาลูกช้าง ภูผาไปที่ลำธาร ใบโบกใบบัวเล่นน้ำอยู่ ภูผาผูกกระดึงที่คอใบโบก ภูผาผูกกระพรวนที่คอใบบัวที่คอ กระดึงดังโป๊กเป๊ก กระพรวนดังกรุงกริ๋ง เวลา ใบโบกและใบบัว หายไป ภูผาจะได้ตามหาใบโบกและใบบัว ได้ทันที อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านพยัญชนะ ขออขอ ชอชอ ถอถอ ผอผอ สอสอ หอหอ คอคอ งองอ ชอชอ ทอทอ ทอทอนอ นอ คอพอ พอพอ มอมยอยรอรอ ลอลอ วอวอ่านสระ สระโอ อ่านว่าอโอโอ ไอ สระไอ อ่านว่าอไอไอ สระไอม้วนม้วนอ่านว่าสระอไออไอไอ สระไอไม้มลายเรียกว่าสระไอไม้มลาย สระไอ ไอไม้ม้วนเรียก ว่า สระ อาสระ ไอ ไม้ม้วน อ่านเลขไทย หอนออึงอหนึ่งไม้เอกหนึ่ง สองอสอง สออามอสาม สออีสีไม้เอกสี่ หออาหาไม้โทห้า หออกอหก จอเอกดอเจ็ด ปอแอดอแปด กอเอาเกาไม้โทเก้า สออีบอ10อ่านแจกลูก ก กอโอโก กอไอไก จอจาน จอโอโจ จอไอใจ จอไอใจ ดอเด็ก ดอโอโด ดอไอได ดอไอได ตอเต่า ตอโอโต ตอไอไต ตอไอไต บอใบไม้ บอโอโบ บอไอใบ บอไอใบ ปอปา ปอโอโป ปอไอไป ปอไอไป ออ่าง อโอโอ อไอไอ อไอไอ ขอไข่ ขอโอโข ขอไอไข ขอไอไข หอหีบ หอโอโห หอไอไห หอไอไห งองู งอโอโง งอไอ งอไอไง งอไอไง นอหนู นอโอโน นอไอไน นอไอไน มอม้า มอโอโม มอไอไม มอไอไม อ่านสะกดคำ คำ ตอโอโต พยัญชนะ ตอเต่า สระโอ สะกดว่า ตอโอโต โค พยัญชนะ คอควาย สระโอ สะกดว่า คอโอโค ปอไอไป พยัญชนะ ปอปลา สระ ไอ สะกดว่า ปอไอไป ไว พยัญชนะ วอแหวน สระไอ สะกดว่า วอไอไว ใจ จอ จอจาน พยัญชนะ จอจาน สระไอ จอไอ ใจ คำใย พยัญชนะ ยอยักษ์ สระไอ ยอไอใย ฝึกอ่าน ใบโบก โยกไป ไถนา ธานี มีโค โลเล เวลา หาแพ อ่านคล่องร้องเล่น โป๊กเป๊ก กระดึงเสียงดังโป๊กเป๊ก กระพรวนเสียงดังกรุ๋งกริ๋ง ภูผา เที่ยวหา วิ่งตามเสียงกรุ๋งกริ๋งและเสียงโป๊กเป๊ก สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย